ต้นสามต้นสองต้นสอง
เอาแตกแตกแตก
ยัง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 มันยังไม่แตกมันยังไม่แตก
ยังเพื่อน
แตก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 
แตกแล้วเฮียฟุกอะ
เสียวของให้กู
เออเดี๋ยวกูเอาของให้ก่อนที่
ใครใครอยู่หน้าเขากับผมตอนแรก
เฮ้ย
กูเห็นว่าไอ้ที่ฟุกแตกกูก็โล่งใจเพราะว่าปืนลงตัวเปล่า
บนเขามีปะ
มีมีหลังไม่บนเขาไม่มีไม่ได้หลังเขา
ลงตัวเปล่า
ใครบอกไม่ได้เก็บยากูเดี๋ยวกูจะตบปากให้ไอ้เหี้ย
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
ยากูหายทีเอ็กกูอ่ะ
เออ
มึงไปดิกูล็อกให้อยู่
ดีดีดีเอ็กกูหายสามสิบอัน
เฮ้ยเวียนเวียนระวังเกินหลัง
ไอ้ตีมันอยู่ไหนวะกูไม่มีปืนเล่น
แตงหมดแตงหมดเกิดแตงหมดเกิดแตงหมด
เย้
หลังเขาแตกปะ
เย้เอาเอายังเอาอ่ะ
แสดงหน้าเขา
แล้ววีเอก็แจ๊ชิบหายเลย
แตงหมดแตงหมดแตงหมด
Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
กูเป็นล้าน
เป็นล้านเนี่ยก็สวยก็สวยกูที่เป็นล้านตลอดเดี๋ยวล้าน
เวียแตกเวียแตก
เนี่ยมันดูดิมัน
เอาจริงป่ะเป็นล้านแต่ว่า
ไอ้เวียที่ยังงงมัน
เวียแตกแล้วนะของมันแตกแล้ว
อะไรมันอยู่อีกตัวอีกตัวอีกตัว
เฮ้ยไอ้นี่มันแสดงว่ามันแสดงว่ามัน
อ่าอ่าอ่าไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกโลกในแม็กมึงอ่ะสัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะอย่ามึงอ่ะนี่กูแซมึงอ่ะกูงานกูแงมึงอ่ะกำลังจะคัดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมมึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอคมึงอ่ะและไม่ว่าใน เอ ที เอ็ม หรือแคชจำนวนกูก็เยอะกว่าแบงค์มึงอ่ะตอนกูท้าหาเมียมึงอ่ะเธอบอกว่าเธอสุดเขินงั้นช่วยท้าบอกผัวเธอด้วยว่าลบมันช่วยให้แม่งหยุดเหลิงไม่งั้นชีวิตจะยุ่ยปัญหาของมึงจะไม่หยุดเหยิงลาตรีนี้พวกกูครองเวลานี้คือนาทีฉุกเฉินทำให้ทุกอย่างกูไม่ค่อยสนแนวไม่เคยสนรถสนเรือสนแจวห้องเมียมึงกูไม่ค่อยไปไม่ใช่เพราะเชี่ยอะไรแต่กูแพ้ขนแมวกลับบ้านมาไม่กูถามขนใครขอโทษที่รักแต่อย่าทิ้งผมไปขอโทษที่ไม่ค่อยสนใจที่ไม่ค่อยจูบเธอเพราะเคยข่มไป
เอาเรื่องทั้งหมดตกไปตัดทิ้งเด็กโปกโวกเวกโวยวายอย่าดีอย่าติดตลกกูตบกันโหลกคอมึงขาดมิดทำไมพี่วันมันถึงได้โหดลายนาดนี้บอยเตอร์ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวกูเปิดเองมาในกระดาษที่กูเปิดเกมเรื่องมึงระวังมันจะเปิดเต็มเปิดหน้ามึงไอสัตว์ไม่ได้เปิดเพลงจากที่ที่กูเดินที่กูเติบโตตาในกระเป๋าไม่ต้องเปิดโชว์พวกกูว่ากันที่คืนที่กำเนิดโฟจำใส่หัวตาเบิกโพลงกูเปิดโซน
ถ้ามึงอยากตายมาฟังก็พูดมาโหดเหมือนยมมาทูตมาเล่นมึงกับไอสัตว์เกมดาบิชมึงวูวามกว่าโซฮาร์ดมึงอู้งานกว่าสายตาดูลู่ทางกินมันฉุนเป็นทุกวัน พี่ไม่ได้อยากรังแกเมาสัตว์ตาแดงโดนตัดคะแนนมึงหวาดระแวงแกกูแซงโค้งมาจากเลนขวาข้างในร่างกายยังคงเป็นสารกัดกัญชาบนกระบะเต็มหลังเข้มทูฟ้ามึงห่างเป็นลา You know I'm say ของกับกูตอนไหนมึงได้ตอนนั้นมาจีเอ็นเพลย์เย็นกับเมียมึงแล้ว
ไหนแก๊งมึงล่ะ
ไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอาเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกโลกในแม็กมึงอ่ะสัตว์สัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแกมึงอ่ะนี่กูแซ่มึงอ่ะกูงานกูแงมึงอ่ะกับกำลังจะขาดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมป์มึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอคมึงอ่ะและไม่ว่าใน เอ ที เอ็ม หรือแค่จำนวนกูก็เยอะกว่าแบงค์มึงอ่ะ
ดันมาหน่อยดันมากลางเขาหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยทำไมกูหาย
ที่หนึ่งคือ number one lady ฉันก็ไม่รู้ต้องทำยังไงในเวลานี้เลยต้องบอกความในใจไป แล้วมันคงไม่ดีแล้วมันไม่ดีต่อใจ ฉันนั้นมันไม่ให้ใครไปฟรีๆเพราะว่าสิ่งที่ฉันต้องการนั้นมันไม่ใช่แค่มันนี้ เธอยังสวยในขนาดลืมตา เวลาฉันอยู่กับเธอลันลา ไม่ได้ฟังกันใช่ไหมแต่เห็นหน้าเธอมันยังไม่ค่อยชัดเจนงั้นขอเบอร์ได้ไหมจะได้โทรตอนบอกกูดไนความรู้ผมนั้นมีอยู่ทมไป แต่สิ่งที่ยังไม่มีมันก็คือหัวใจของเธอนะคนดี ที่หนึ่งคือ number one lady ฉันก็ไม่รู้ต้องทำยังไงในเวลานี้เลยต้องบอกความในใจไป แล้วมันคงไม่ดีถ้ามันไม่ดีต่อใจ ฉันนั้นมันไม่ให้ใครไปฟรีๆเพราะว่าสิ่งที่ฉันต้องการนั้นมันไม่ใช่แค่มันนี้
บอกรักเธอมันจะได้หรือยังความในใจมันไม่เคยสมหวังจะขอเบอร์โทรมันจะเร็วไปไหมความในใจมันไม่เคยจะรอใครไม่ว่ายังไงฉันก็จะบอกไปว่ามันไม่ดีและมันไม่ดีต่อใจฉันนั้นมันไม่ให้ใจใครไปฟรีๆเพราะว่าสิ่งที่ฉันต้องการมันคงไม่ใช่แค่มันนี้